สว่านโรตารี่ไร้สาย STR นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของปี 2025 นะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับน้ำหนักไม่ค่อยเยอะนะครับ ไม่ถึง 3 กิโลนะครับ ประมาณ 2 โลนิดๆนะครับถือมือเดียวได้อยู่นะครับ ตัวนี้มาพร้อมการทำงาน 3 ระบบนะครับ เจาะไม้เจาะเหล็กเจาะกระแทกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเจาะสกัดนะครับผม ครับ แบตที่ให้นะครับก็จะเป็น 4 แอมป์ 21 โวลต์นะครับ ปรับซ้ายขวาได้นะครับตรงนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์กดนะครับ สเปคเครื่องคร่าวๆนะครับ อยู่ที่ 1,000 รอบกับ 4,500 รอบนะครับ ขนาดหัว 26 มิลนะครับ ตัวนี้นะฮะ ครับปกติรุ่นทั่วไปนะครับเขาจะให้มาแค่ 22 มิลนะครับ ตัวนี้ให้เป็นตัวใหญ่นะครับ 26 มิลเต็มนะครับผม ลองฟังเสียงคร่าวๆดูนะครับ ครับสว่าน ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของปี 2025 นะครับก็ใครหาโรตารี่ไร้สายอยู่นะครับ ตัวนี้แรงมากนะครับผม